คำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่อง หนองแสง ชาเนลกันสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อนะครับมาเจอกันนะครับว่าหันกสิลงเต็มเป็นอยู่ฝนตกพี่น้องนะครับก็เลย รอให้ฝนเศร้าตกซะก่อนเพราะว่าเสียงฝนอยากแห้งแห้งพี่น้องก็เลย ต้องให้ฝนหยุดซะก่อนนะพี่น้องเนาะ นะครับแต่บัดที่นี่ปกติแล้วพอฝนก็ หยุดไปเรียบร้อยทั้งฝนทั้งฟ้าพี่น้องแต่ว่าบ่มีลมไข้แน่ลมก็มีนิดนึงพอรู้จัก นะครับมื้อนี้ก็แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับงวดก่อนเข้ามาตรงๆเต็มๆนะครับงวดก่อนได้พี่น้องเรื่องวันนี้มาแล้วเพิ่นฟันให้เม็ดใดพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเนาะอย่าก่อนสิไปลุ้นไปเบิ่งไปชมกันกัน เป็นคำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด นะครับนี่คือคำเตือนทุกเทื่อที่เฮา มาอัปเดตนะครับลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณหลายกันแล้วกัน สำหรับ FC เนาะที่เพิ่นเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำเนาะกดทีเดียวก็แล้วพี่น้องนะครับกดติดตามครั้งเดียวก็จบเนาะพี่น้องเนาะอย่ากดสองเทื่อเด้อ <laughs> นะครับก็ถือว่า ช่องเฮาก็เป็นช่องน้อยๆช่องเล็กๆนะครับก็ต้องขอเหือขอแฮงจากพี่จากน้อง นะครับซอยสนับสนุนซอย แชร์ประสบ บ่แม่นแชร์บ่แชร์ประสบการณ์เอาแชร์ แนวทางนะให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งหลายๆคนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เพิ่นฟันมาแต่ไหนอ๋อของเก่าก็พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตดูของเดิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอเบิ่ง ของเก่าผมบ่ให้เบิ่งแน่ปัจจุบันบางคนบาเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนพี่น้องของเก่าอยู่วางใดบุ นะครับ เนี่ยนะครับ งวดก่อนเพิ่นฟันมาที่เนี่ยพี่น้อง งวดก่อนด้วยพี่น้องสถิติงวดก่อนนะครับแอดไฟฟ้าพารวยนะอาจารย์กรกาฬสินธุ์เมื่อวันที่4วันที่1เดือน4นะเพิ่นให้มาที่485 486แล้วก็495นะครับ3ตัวให้มาที่2ตัวบนฟ้าแล้วก็ลงล่าง แต่ว่าผ่านซ้อมมาทัดทั้ง4เพิ่นให้อันนี้เป็นบนฟ้านะพี่น้องเนาะทั้งแถวล่างนี่เป็น2ตัวลงล่างบ้านนี้เนาะเห็นว่าเข้า87ตรงๆเต็มๆครับงวดที่ผ่านมาเข้าชุดบนคือเพิ่นว่าเลยนะครับเนาะ เอา อันนี้ก็คือแนวทางงวดก่อนครับมารุ่นในวันนี้สิเป็นจังไดนะครับ วันนี้สิเข้าบ่เพราะว่ามันช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ของไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะวันปีใหม่วันเฮาวันสงกรานต์นะครับวันครอบครัวอยู่ในช่วงเดียวกันหมดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บนึงได้พี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะครับ ว่าจะเขียนแล้วบางครั้งก็บ่ทันได้เขียน <laughs> นะครับ16 16/1 เอ้ย/4/68 วันนี้เป็นสุขสันต์สงกรานต์นะครับสุขสันต์สงกรานต์นะครับประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นฟันให้เลยได้พี่น้อง อาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นฟันให้มาเม็ดเดียวคือ9เนาะแอดลงไปให้แล้วสำหรับเลข ตัวเดียวครับลงไปตั้งแต่คลิปแรกๆไปแล้วเนาะ ที่มีอาจารย์ ก่อนมีอาจารย์ไม่ออกนามมีอาจารย์ เด่นกำลังวันเอียงประมาณนี้นะครับ 3-4 อาจารย์สำหรับมือนั้นแอดลงให้ไปเป็นน่าจะเป็นคลิปแรกของทางช่องของเรา อาเด่นฟัน จับชุดที่ วันนี้เพิ่นเป็นพิเศษพิเศษนะครับบ่แม่นใบฟ้าพารวยนะเป็น แต่ว่าก็เป็นของเพิ่นละนะครับแต่ว่า เป็นชุดสุขสันต์สงกรานต์ครับ มาเรียบร้อยพี่น้อง 16 เมษายนนะครับ668นะครับ เด่นฟันไปที่9นะเม็ดเดียวคือ9นะสิมาบองวดนี้พี่น้องเพิ่นจับชุดให้ที่85เอ้ยบ่แม่น95 96 97แล้วก็98นะครับ3ตัว ให้มาที่895 897นะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้เพราะว่ากล้องห้องเป็นบืบๆปรับจะไหนจะไหนบุนะครับอาจารย์ก็ใส่ ความพิถีพิถัน <laughs> นะครับใส่ความ มานะพยายามนะครับก็แล้วกันนะบางเทื่อบางทีมันก็คือจังวูบเข้ามาบางเทื่อก็บางทีก็ไปในไลน์เป็นสั้นๆที่จริงแอดก็วางไว้ปกติล่ะถ้าเป็นน้ำกล่องมันเก่าบ่คือใดนะครับยังหาเงินบ่ทันได้หาเงินซื้อ กล่องใหม่อยู่นะครับช่วงนี้ก็ได้ นะครับ ขายของใน ตื่นหรือยัง
โอ้ยอยากนอนจังเลย
เนี่ยก็ยัง
เอ้าตั้งหูมาอยากนอนด้วยคนนี้ มันเป็นนั่นมันฝนสิตกบ่เบิ่ง ผู้เฒ่าอยากนอนว่าฝนสิตกเลย
นั่น แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับ FC เนาะนะครับสำหรับตอนที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับคือว่านั่นแหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆนะครับจากทางช่องที่เราอัพขึ้น นะครับอัพขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดขอลงไปแป๊บหนึ่งนะครับจะมาจังเขามาเบิ่งกัน โอ้ยพี่น้องตากฝนฝนทำทาคึมคึมคึมมาจังหน่อยสลับมือนี่ก็ได้ ฝนคึมคึมเข้ามาก็เลย นะครับก็เลย มาสาจังหน่อยนึงนะครับสลับมือนี่ก็เพิ่งดึกไปแล้วพี่น้องนะครับยังไม่ดึกไม่ดื่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันฝนตกฟ้าห้องพี่น้องลงบ่ได้นะแต่บ่กล้าเปิดกล้องย่าน <laughs> โอ้ยสาบานก็บ่ได้สาบานเรื่องฟ้าเรื่องฝนดอกนะครับแต่ว่าสาบานเรื่องตกน้ำค่ำน้ำหยังไปประมาณนี้ค่ำอยู่ใต้ถุนเฮียนโบราณนะกี้เนาะ หรือว่าภาษาอีสานว่าน้ำขี้สีกอย่างเงี้ยแบบน้ำค่ำเนาะ ก็บอกม่วนกันซื่อๆดอกสารวัตรก็บอกเล่นๆนัวๆไปนะบ่แม่นเรื่องจริงเรื่องจังอิหยังประมาณนี้นะครับ แนวทางนะครับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเมื่อก่อนเพิ่นก็เข้าตรงๆ87ครับเข้า87ตรงๆดังที่แอดเคย เบิ่งไปแล้วนะครับสำหรับช่วงหนึ่งนะครับก่อน มันเป็นข้อมูลเดิมเนาะนะครับถ้าข้อมูลใดแอดหาเห็น หรือแอดบ่ลงปล่อยว่างบ่ลงถิ่มก็เอามานำเสนอใหม่ให้ได้อยู่นะข้อมูลเดิมนะครับแต่ว่าถ้าหลายงวดไป ยอมรับว่าแอดบ่ได้จงไว้นะมันหกพี่น้องกระดาษ A4 โอ้บ่รวมกันสุเทียเทียก็บ่หน่วยใบปานใดเด้ <laughs> เนาะ เอ้ยหน่วยแผ่นปานใดนะครับอากาขอประกาศอีกทีนึงนะครับสำหรับ FC ที่เพิ่นมีแนวทางหรือว่าเพิ่นฝันแม่นเพิ่นฝันคิวอิหยังประมาณนี้นะครับอยากลงช่องเฮาก็ยินดีเด้อครับเด้อเป็นจังได๋น้อทั้ง คนบ้านนอก16อิหยังล่ะ169บ่ฮะ ชื่อเฟซเพิ่นน่ะแหมนะครับ เพิ่นหันเพิ่นให้มา 5 กับ 7 นะครับ ก็เข้ามาที่ 7 ของเพิ่นอีหลีนะครับ แล้วงวดนี้เป็นจั่งใดเนาะ บ่ทันได้เห็นคอมเมนต์เข้ามานะ เอาจั่งใดก็หาได้ยินประชาสัมพันธ์นี่ก็คอมเมนต์เข้ามาให้เด้อ แล็บคนบ้านนอกนะแหมเนาะ อยากเป็นชื่อว่าใจดอก บ่ทันได้ลึงกันปานใดนะครับ แต่เพิ่นก็ให้แนวทางมา ขอบคุณย้อนหลังเนาะนะครับ สำหรับคนบ้านนอก 169 อิหยังประมาณนี้นะครับ เนาะ มาสำหรับท่านที่มีแนวทางอยากลง หรือว่าฝันดีฝันแม่นฝันคิว อยากลงทางช่องเฮาก็ยินดีนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมา หรือว่าจะโทรศัพท์มาที่ 0872304982 ฟังปากเอาเด้อพี่น้องเด้อ 0872304982 เนาะนะครับ อ่ะ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งข้อมูลรอบสุดท้ายสำหรับอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ชุดสุขสันต์สงกรานต์นะครับ เด่นไป ฟันไปที่ 9 เม็ดเดียวคือ 9 เด้อพี่น้องเด้อ จับชุดได้ที่ 95 96 97 98 นะครับ รูด 9 ไปโลดนะพี่น้องเนาะ แต่เก่าถ้าเพิ่นมั่นใจเพิ่นฟันให้จังซี่พี่น้อง ฟัน 9 เม็ดเดียวคือ 9 นะครับ สามตัวบนฟ้าให้มาที่ 98 95 897 นะครับ เด่นไปที่ใดพี่น้องเนาะ เพิ่นเด่นมาที่ 97 กับ 95 97 กับ 95 เพิ่นเด่นมาสองตัวนี้พี่น้องเนาะ เอาก็แม่นบ่คือแม่นบ่แม่นได้จังได๋ก็พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ทั้งท้ายสุดนี้ก็ขอขอบพระคุณทางเจ้าของข้อมูลอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณสุผู้สุคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ FC โชคๆ มั่นๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับเด้อ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันมาสุผู้สุคน ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ